ครับสวัสดีครับผมพรชัยไทรงามนะครับ วันนี้ก็มาเปิดแบ่งปันพระที่ทันยุคหลวงพ่อกวยปลุกเสกเหมือนเดิมนะครับ ครับเริ่มจากองค์แรกนะครับนี่ฮะ นี่เป็นพระศิวลีพิมพ์จัมโบ้นะครับนี่ฮะพระศิวลีของหลวงพ่อกวยนะครับถือว่าเป็นยุคแรกๆของหลวงพ่อกวยเลยนะครับพระศิวลี พิมพ์จัมโบ้นะครับ นี่ฮะสังเกตดูนะครับเนี่ยไม้เท้านะครับ ไม้เท้าจะใหญ่นะครับนี่ฮะ มีกากาน้ำนะครับบริเวณข้อศอกนะครับนี่ฮะ แบกกรดนะครับนี่ฮะ สะพายบาทนะครับนี่ มีมีสร้อยประคำนะครับเมตตา องค์นี้ถือว่าสวยงามนะครับเมตตาติดคมชัดนะครับ นี่นะครับพระดูเป็นมิตินะครับบริเวณน่องเป็นปรีนะครับนี่ฮะ นี่สวยงามนะครับองค์นี้นะครับพระศิวลีพิมพ์จัมโบ้พิมพ์ใหญ่นะครับ องค์นี้จะเป็นทูโทนนะครับเป็นสองสีนะครับเกิดจากการเผานะครับนี่ฮะ ด้านหลังก็จะมีรอยนิ้วมือนะครับนี่ฮะ สวยงามนะครับ พระศิวลีนะครับ ท่านใดสนใจนะครับก็ทักเข้ามา ทางไลน์กันได้เลยนะครับ ครับแล้วก็องค์ต่อมานะครับองค์นี้จะเป็นพระศิวลีพิมพ์ใหญ่นะครับ พิมพ์ใหญ่องค์นี้จะเป็นเศียรแหลมนะครับนี่ฮะ นี่หรือเศียรเล็กนะครับนี่ ประมาณปี สองพันห้าร้อย นะครับองค์นี้จะเป็นเนื้อผงพุทธคุณนะครับนี่ฮะ ด้านหลังนะครับดูความเก่านะครับนี่ฮะ พระศิวลีพิมพ์ใหญ่นะครับเกี่ยวกับเมตตาโชคลาภนะครับ นี่ท่านใดสนใจนะครับองค์นี้จะเป็นพระศิวลีพิมพ์ใหญ่ เนื้อผงพุทธคุณนะครับ องค์ต่อมานะครับก็เป็นพระศิวลีนะครับองค์นี้จะเป็นเนื้อชินนะครับนี่ พระศิวลีพิมพ์ใหญ่เนื้อชินนะครับถือว่าหายากนะครับสร้างน้อยนะครับ นี่ฮะ นี่จะมีย่ามแขวนอยู่บนข้อศอกนะครับด้านนี้จะเป็นไม้เท้านะครับแบกกรดนะครับมีรัดประคตนะครับแล้วก็จะมี นี่ฮะบาทนะครับอยู่ด้านนี้นะครับนี่ คมชัดนะครับองค์นี้นะครับด้านหลังนะครับนี่ฮะ จะเป็นลายผ้านะครับถ้าติดชัดๆจะมองเห็นลายผ้านะครับนี่ฮะ นี่ ถือว่าสร้างน้อยนะครับพระศิวลีเนื้อชินตะกั่วนะครับนี่ฮะ ท่านใดสนใจนะเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ ครับแล้วก็องค์ต่อมานะครับองค์ที่สี่นะครับ องค์นี้จะเป็นลีลาสันนะครับเป็นลีลาพระยืนนะครับลีลายืนนะครับพระสันของหลวงพ่อกวยนะครับ ท่านได้เอามวลสารเก่าพระสันที่หักชำรุดกุเก่านะครับ เนี่ยมาบดผสมลงไปด้วยนะครับในพระสันของท่านนะครับ นี่ฮะ เมตตาคงกระพันชาตรีครบเครื่องนะครับพระสันของหลวงพ่อกวยนะครับ ท่านบอกว่าจะปลุกเสก พระสันของท่าน ให้ดีเท่ากับ พระกุเก่ารุ่นเก่าๆเลยนะครับนี่ฮะ ลีลาสันลีลาก็คือการย่างก้าวทำอะไรก็เจริญก้าวหน้านะครับนี่ฮะ ลีลาสันนะครับพิมพ์ยืนนะครับพระสันหลวงพ่อกวยนะครับ ครับเดี๋ยวมาดูแถวที่สองนะครับ องค์นี้จะเป็นพระร่วงนะครับ พระร่วงของหลวงพ่อกวยองค์นี้เนื้อผงน้ำมันนะครับนี่ฮะ นี่พระร่วงหลวงพ่อกวยนะครับ สวยงามนะครับเนี่ยพระร่วงก็คือ จะดีทางด้าน เมตตาโชคลาภขอพรนะครับเนี่ยขอพรอย่างไรนะครับก็จะประสบผลสำเร็จอย่างนั้นนะครับพระร่วงหลวงพ่อกวยนะครับ จะดีทางด้าน โชคลาภนะครับขอพรนะครับ ที่เขาพูดกันว่าปากพระร่วงนะครับ นี่ฮะขอพรจะประสบผลสำเร็จนะครับเนี่ยพระร่วงของหลวงพ่อกวยนะครับ นี่ฮะ นี่ด้านหลังองค์นี้จะเป็นหลังเรียบนะครับนี่ สวยงามนะครับเนื้อผงแก่น้ำมันนะครับองค์นี้ ท่านใดสนใจนะครับก็ทักเข้ามาสอบถามกันได้ทางไลน์เลยนะครับ องค์ต่อมานะครับองค์นี้จะเป็นพระสันนะครับนี่พระสันนั่ง พระสันฐานขีดถือว่าเป็นพิมพ์นิยมนะครับด้านล่างจะเป็นฐานขีดอย่างนี้นะครับจะมีเส้นแซมอยู่ด้านล่างอย่างนี้นะครับ พระสันนั่งท่านั่งมารวิชัยนะครับ สวยงามนะครับองค์นี้นะครับ นี่ด้านข้างจะไม่หนานะครับเนี่ยด้านข้างจะบางๆนี้นะครับ นี่ด้านหลังจะมีรอยนิ้วมือกดเป็นธรรมชาตินะครับนี่ฮะ นี่ท่านใดสนใจพระสันหลวงพ่อกวยนะครับ ทักกันเข้ามานะครับองค์นี้จะเป็นพิมพ์นิยมนะครับพระสันนั่งฐานขีด เนื้อดินนะครับองค์นี้เป็นเนื้อผงใบลานนะครับพระสันนั่งนะครับนี่ฮะฐานสองชั้นอย่างนี้นะครับ นี่ท่านั่งมารวิชัยเหมือนกันนะครับ เกี่ยวกับด้านคงกระพันชาตรีโชคลาภนะครับ นี่ด้านหลังนะครับองค์นี้จะมองเห็นรอยนิ้วมือนะครับ นี่ท่านใดสนใจก็ทักกันเข้ามาได้นะครับ ครับแล้วก็องค์สุดท้ายนะครับองค์นี้ก็ได้มาใหม่นะครับนี่ พระศิวลีพิมพ์ไม่มีย่ามนะครับเนี่ยสวยงามนะครับเนี่ย เนื้อทูโทนนะครับองค์นี้ ด้านหลังก็จะเป็นรอยนิ้วมืออย่างนี้นะครับ ด้านหน้านะครับตรงนี้จะไม่มีย่ามนะครับตรงข้อศอกจะไม่มีย่ามนะครับมือด้านนี้จะถือไม้เท้านะครับเนี่ยแบกกรดอย่างนี้นะครับ นี่ตะพายบาทนี่ฮะนี่ฮะ นี่เราจะมองเห็นนะครับนี่จะมีเนื้อเกินบริเวณนี้นะย่ามจะมาหลบอยู่บนบริเวณบาทอย่างนี้นะครับเนี่ยจะมีเนื้อเกินอย่างนี้นะครับพิมพ์นี้นะครับ นี่ใบหูติดคมชัดนะครับ พระดูเป็นมิตินะครับเนี่ยองค์สวยงามนะครับ ท่านใดสนใจนะครับก็ทักเข้ามานะครับเนี่ยจะมีเม็ดตุ่มหนึ่งนะครับ บริเวณเนี่ยเท้าทั้งสองข้างนี่ฮะนี่นี่เม็ดกลมๆบริเวณนี้นะครับนี่ฮะเป็นเอกลักษณ์ของพิมพ์นี้เลยนะครับนี่ ท่านใดสนใจพระศิวลีพิมพ์ไม่มีย่ามนะครับของหลวงพ่อกวยนะครับก็ทักกันเข้ามานะครับ ครับสำหรับท่านที่จะติดต่อเช่าบูชานะครับ พระหลวงพ่อกวยนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาเบอร์นี้ได้เลยนะครับ ไอ ดี ไลน์ นะครับ ศูนย์ เก้า หก หก เจ็ด สาม หนึ่ง หก สอง สี่ นะครับ เบอร์ติดต่อนะครับ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง แปด สี่ หนึ่ง ห้า หก สาม นะครับ และฝากทุกท่านนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ